สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักหลายแอคคอเดียน Channel พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาผลิต ผลิตหยังพี่น้อง <laughs> ผลิตลูกปืนยิงปลาพี่น้อง บ่มีหลาย ไปยืมเพิ่นก็โอ้ยดูแล้วก็น่ารักอยู่บ่น่าเกลียดเท่าไหร่ไปยืมเนาะบ่ได้เป็นลัก <laughs> มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาทำท่าเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง ลองสมมุติเบิ่ง ว่าหันได้แล้วทันตัวตัวดีดอก สิเฮ็ดจัก3อันพี่น้อง พอดีมาเบียดเพิ่นเบียดหลานชาย มื้อนี้ก็เลยมาเบียดงานเพิ่นจักหน่อยเอาพาพี่พาน้องมาเบิ่ง มันสิเป็นลูกปืนหรือมันสิเป็นลูกหยัง <laughs> เอาพี่น้อง ดัดมาแล้วว่างหัน ดัดกับบ่ดีดอก เดี๋ยวค่อยแต่งเอาไปนำ ตัดซะก่อนพี่น้องตัดให้มันสั้นลงซะก่อน โอ้ย ถอดปลั๊กไฟอยู่เปล่านี่ ฮะ โอ้ย มีผู้ลอยเสียบถอดปลั๊กแล้วพี่น้อง
กาวหมู่บ้านนี่เขาเลยล่าง
อยากน้อยไปน้อยพี่น้อง อยากน้อยไปแน่ นิดหน่อย เดี๋ยวเรื่องมันคือตรงอยู่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ป้าเลี้ยงเอากองเห็นอยู่เด้
ช่างกะย้านพี่น้อง <laughs> ช่างจังได๋ไปย้านคักปานนี้ ช่างก็กลัวเหมือนกันนะ
ไม่ได้ตัดคือเก่า
รวดเร็วทันใจพี่น้อง ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยแต่งเอาอีก เดี๋ยวค่อยแต่ง เดี๋ยวค่อยแต่งพี่น้อง
วันนี้นะ
จัดเลย วอกแวกนะ
คือจังต้อง
เอา
ปลาแล้วเขาเกี่ยวมัน วางละเถียงช้างนั่นแหละ
ก็ช่างคนทำ เราไม่ได้ใช่คนทำ เอาละ เล่นไฟเราอีกแล้วหรือเปล่า โอ้ย <laughs> พี่น้อง ตาเหล่ ตาบ่เที่ยง เออ โอ้ อย่างหน้าโต
เออ
เอา มันงอแล้วล่ะ มันจะแม่นมันบ่อยากซื่อคักเด้อพี่น้อง เหล็กบ่อยากซื่อพี่น้อง งึดหลาย
ก็ย่านไปเลย เห็นไหม
เดี๋ยวเอามือออกมันนั่นล่ะ มันสิได้บิดขึ้นมานะ อ้าว
ตัวอะไรเนี่ย
ได้จังได๋มันเอียง มึงไป ตัวไปแต้มแฮงเนาะ
เอ้ย บอกแล้วเด้ว่ามันเอียง มันเอียง
เอามันเอียงก็ โอ้ ช่างนี่ไม่เกิน 100 เลยนะ ขี้เหร่ก็ให้มันถึง 100 ก็พอ อย่าให้มันต่ำกว่ามาตรฐานสิ
ได้ไหม
มันก็ไม่ตรงอยู่ดีแหละ มันก็คนละเงี้ยงอยู่ดี
เอาไปปาดออก
โอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย สวยไหม สวยไหม สวยบ่ สวยบ่ ฝีมือ ฝีมือ
ว้าว
อันเฮ็ดลูกยาวไว้ ลูกหนึ่งไว้ยิงหนู เพื่อได้ไปส่องหนูพี่น้อง เฮ็ดไว้สามลูก นี่ลูกเก่าเพิ่น ว่าแม่นไม้จิ้มแข้วพี่น้อง <laughs> จำไม้จิ้มแข้ว เอาพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปลอง มื้อนี้ละ คนบ่หมานไปหากินมึง อากาศก็บ่เป็นใจปานใดดอก ครึ้ม สิพาพี่พาน้องไปลองเบิ่ง หามันหมานหวา พาพี่น้องไป